สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบบล็อกของตีกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะตีก็จะมาตอบคำถาม Q&A EP 2 นะคะก็มีคำถามมาก็2-3กี่ข้อเดี๋ยวตีแค่นับก่อนนะจ๊ะ มี15ข้อนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตอบกันเลยนะจ๊ะ คำถามแรกนะคะตีชื่อจริงว่าอะไรนะคะตีชื่อว่า นะคะต่อไปนะคะตีสูง165แล้วนะคะตอนนี้ต่อไปนะคะ ตีชอบนะคะ ตีชอบใครเหรอตีชอบคนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็แฟนนะคะไม่มีเนาะ แล้วก็ เพื่อนที่ดีที่สุดนะคะตีขออนุญาตขึ้น ชื่อให้นะจ๊ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะอายุนะคะ ตอนนี้นะคะตี12ย่างเข้า13แล้วนะจ๊ะ12ย่างเข้า13เนาะ ต่อไปนะคะเบอร์ของตีนะคะก็ ไม่บอกค่ะ ไปดูที่ในของตีเองนะคะเพราะว่าตีมีเบอร์รีวิวอยู่นะจ๊ะ เนี่ยต่อไปนะคะสีที่ชอบนะคะตีชอบสี ดูนะคะ ต่อไปนะคะตัวการ์ตูนที่ชอบเหมือนเดิมจ้ะ มอนสเตอร์นะจ๊ะก็ขอโทษนะคะที่ไกลผมอยู่ตรงนี้เพราะว่าพัดลมด้วยนะจ๊ะแล้วก็ทำให้มันส่งเสียงดังไปหาด้านนอกนะคะเดี๋ยวโดนด่าเพราะเขาดูหนังกันอยู่ด้านนอกนะคะต่อไปนะคะ ตีนะคะ เกลียดคนนิสัยอย่างไห้นะคะเกลียดคนนิสัยที่แบบว่ามาขอยืมของเราได้แต่เวลาเราไปยืมของเขาเขาไม่ให้เกลียดมากค่ะแล้วก็แบบว่าเกลียดคนที่แบบว่าเอาแต่ใจอะไม่ชอบนะคะอย่างนั้นต่อไปนะคะเพลงที่ชอบนะคือ ของตีนะคะก็คือเพลงวานเกยตื้นนะคะต่อไปนะคะสเปคนะคะของตีคือหล่อขาวสูงนะคะเป็นผู้ชายนะคะก็หล่ออยู่นะคะต่อไปสถานะนะคะของตีคือโสดนะคะอย่างต่อไปนะคะไลน์นะคะตีมีไลน์นะคะชื่อนี้ค่ะ ต่อไปนะคะน้ำหนักของตีนะคะ30เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะคะก็คำถามก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะตีขอมาบอกนะคะมีเพื่อนคนหนึ่งของตีนะคะถามว่าทำไมตีสูงขนาดนี้นะคะไม่รู้นะคะตีก็ตื่นเช้ามาตีก็ไปกินนมนะคะหน้าบ้านก็ซื้อนมมาไว้นะคะเพราะตอนนี้คือเราต้องซื้อนมมากักนะคะเพราะว่าตอนนี้มีโรคโควิด -19 ระบาดเยอะมากนะคะก็คือออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคะตีก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะเพื่อแก้เหานะจ๊ะ แล้วก็ไอการที่ตี ขาวนะคะก็เพราะว่าไปดูทางคลิป ตีแต่งหน้า EP 2นะคะตีสอนไอ้นั้นเอาไว้นะคะคือวิธีทำให้หน้าขาวนะคะคือการใช้มะนาวแล้วก็วาดหางจระเข้นะคะเพราะหน้าของเราก็จะประมาณนี้ นะจ๊ะแล้วก็ ส่วนผมนะคะตีได้มาจากใครเนาะตีได้มาจากคุณแม่คนสวยของตีนะคะที่ เป็นคุณแม่ของตีไม่ได้เป็นแม่หรอกแต่ว่าเราแค่เล่นกันให้เป็นแม่นะคะคือเป็น กระเถินกันนี่แหละ ก็เป็นคนนี้นะจ๊ะ ก็โอเคนะคะส่วนผมนะคะเป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงนะคะนี่เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ มีดอกผมออกมาตรงนี้ด้วยเหมือนเลยนะคะนี่ มันก็เหมือนผมจริงเลยนะจ๊ะเห็นไหมเหมือนผู้หญิงเลยนะจ๊ะ ส่วนหน้าม้านะคะมันตียังไม่ได้ซื้อหน้าม้าเลยนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ถามมาว่าทำไมตีชอบถ่ายคลิปในห้องนี้คือห้องนี้ของตีนะคะแล้วก็ทำไมตีไม่ทำคลิปตอนนอนตีทำอะไรบ้างใช่ปะตีทำไปแล้วอย่างตอนเย็นแต่ว่าตีไม่ได้พาเข้านอนถูกปะเดี๋ยวตีจะมีโอกาสทำคลิปเดี๋ยวตีจะทำคลิปให้นะจ๊ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตีด้วยนะคะบ๊ายบาย
Another ending lonely child is.